ค่ะคลิปนี้นะคะก็พบกับหนึ่งนุชเช่นเคยนะคะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะคะ คลิปนี้นะคะใครที่กำลังมองหาที่ดินทำเลดี เป็นที่ดินที่มีด้านหน้าอยู่ติดกับถนนสุรนารายณ์นะคะ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 205 เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็พบกับหนึ่งนุชเช่นเคยนะคะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะคะ คลิปนี้นะคะใครที่กำลังมองหาที่ดินทำเลดีนะคะ เป็นที่ดินที่มีด้านหน้าอยู่ติดกับถนนสุรนารายณ์นะคะ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 205 เลยค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็มีหน้ากว้างติดถนนสุรนารายณ์ถึง 287 เมตรเลยนะคะ และอยู่ติดกับถนนถึง 2 ด้านเลยนะคะ ด้านหน้าจะอยู่ติดกับถนนสุรนารายณ์นะคะ และด้านข้างแปลงฝั่งทางทิศตะวันตกนะคะ ก็จะอยู่ติดกับถนนทางเข้าหมู่บ้านเลยนะคะ อยู่ในเขตของหมู่บ้านบ้านหนองปล้องนะคะ หมู่ที่ 7 ตำบลสระพระอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตเทศบาลตำบลสระพระนะคะ อยู่ใกล้ๆกับที่ว่าการอำเภอพระทองคำมาเพียงแค่ 3 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ก็เป็นที่ดินที่มีทำเลดีมากๆเลยนะคะ รูปแปลงนะคะก็จะเห็นได้จาก ภาพมุมสูงนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะก็มีด้านหน้าหันมาทางทิศเหนือนะคะอยู่ติดกับถนนสุรนารายณ์เนี่ยนะคะอยู่ที่ 287 เมตรนะคะและความลึกความยาวก็ไม่มากนะคะจากด้านหน้าแปลงถึงท้ายแปลงก็มีความลึกความยาวอยู่ที่ 47 เมตรเท่านั้นเองนะคะก็ใครที่กำลังมองหานะคะที่ดินที่จะมาทำกิจการมาเปิดกิจการนะคะมาทำเป็นอาคารพาณิชย์เป็นหอพักเป็นบ้านเช่าเนี่ยแปลงนี้เหมาะมากๆเลยค่ะเนื่องจากด้านหน้าเนี่ยยาวตามถนนสุรนารายณ์ไปถึง 287 เมตรค่ะค่ะสำหรับไฟฟ้านะคะก็จะมีทั้งไฟฟ้าแรงสูงและไฟฟ้าแรงต่ำที่ใช้ตามบ้านเรือนนะคะ ท้ายแปลงนะคะก็จะมีเพื่อนบ้านมาทำเป็นโคกหนองนาโมเดลด้วยนะคะก็มีบรรยากาศที่ดีนะคะก็ทำเลเนี่ยดีมากๆเลยค่ะอยู่ไม่ไกลจากตัวที่ว่าการอำเภอด้วยค่ะก็อยู่ห่างจาก โรงพยาบาล พระทองคำนะคะตลาดสดประคำ ห้างสรรพสินค้านะคะ และ สถานที่ราชการที่สำคัญของอำเภอพระทองคำในอยู่ห่างแปลงของเราไปเพียงแค่3 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมา 40 กิโลเมตรนะคะและอยู่ห่างจาก กรุงเทพมหานคร 250 กิโลเมตรค่ะพื้นที่บริเวณนี้นะคะก็ไม่มีประวัติน้ำท่วมนะคะสูงกว่าระดับน้ำทะเล 200 เมตรนะคะสำหรับพื้นที่ของเรานะคะก็จะเป็นที่นานะคะเป็นที่นาที่อยู่ต่ำกว่าระดับถนนไม่มากนะคะก็ประมาณ 80 เซนติเมตรนะคะ มาถมดินมา เปิดเป็นกิจการได้เลยนะคะจะมาทำเป็นหมู่บ้านบ้านจัดสรรหรือมาทำเป็นหอพักบ้านเช่าอาคารพาณิชย์ สำนักงานออฟฟิศเนี่ยได้นะคะทางเข้าออกสะดวกมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่ จะเดินทางมาดูที่ดินของเราได้นะคะสำหรับราคาขายและเนื้อที่นะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะก็มีเนื้อที่ก็6ไร่นะคะ ต้องการขายยกแปลงนะคะในราคาไร่ละเพียง 1,800,000 บาทนะคะก็เป็นราคาที่สามารถที่จะจับต้องได้นะคะราคาโดยรวมนะคะก็อยู่ที่10,800,000 บาทนะคะอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านหนองปล้องนะคะหมู่ที่ 7 ตำบลสระพระอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมานะคะเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตของเทศบาลตำบลสระพระเลยนะคะ ค่ะใครที่สนใจนะคะก็สามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้นะคะค่ะสำหรับช่องทางการสอบถามก็จะเป็นช่องทางไลน์ก็ได้นะคะค่ะสำหรับไลน์ก็จะเป็น @pakin999 นะคะหรือจะโทรสอบถามโดยตรงได้นะคะที่เบอร์โทร 0814133164 ค่ะค่ะคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามช่อง YouTube ของเราขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ